จะมีของดีของเป็นโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนอกจากนี้ยังจะสอดแทรก
เคยถูกเขา
ไม่อยากให้เศร้าเอาไปมา
พ้นทุกโศกโรคภัยบุญหนุนนำสุขเลิศล้ำนำชีวิตจิต
งานวันผู้สูงอายุ และวันครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกถึงความสามารถในเชิงกิจกรรม สี่ เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรม
กับเพื่อนๆผมว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ ผู้สูงอายุทุกท่านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกันประมาณ สิบสอง ล้านคนเศษนะฮะทั้งประเทศ นะครับ เฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ย
ทุกทีวีนะครับที่วันนี้มาร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจ นะครับขอขอบคุณทาง
การบริหารส่วนจังหวัด นะครับพระนครศรีอยุธยานะครับแสดงความยินดีกับท่าน ตำแหน่ง ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณรัตนาพรเทียนมิตรภาพ ครับ คุณสนอกีเจตนี ลำดับต่อไปไทย ครอบครัว คุณชาวลิตนะครับบริสุทธิ์จากอำเภอผักไห่ครับ นะครับตำบลเชียงรักน้อยอำเภอบางปะอิน ลำดับที่สี่คุณประคองความคุ้นเคย นะครับท่านสมทรงพันธ์เจริญสกุลนะครับ นะตามหลังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับร่วมรำวงกับพวกเราด้วยนะครับ ในวันผู้สูงอายุ ตามด้วยท่านนายกเหล่ากาชาด
คุณหน้าคุณตาครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านวิรัตแข็งขันท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพิ่งแต่มาองค์การบริหารจังหวัดเขตสามอำเภอพระนครนะครับอดีตท่าน
ที่มาร่วมในกิจกรรมนี้
ท่านรองสมชายชุบรองนายกนะครับท่าน รองคงจิตบุรุษพัฒน์รองปลัดรักษาการปลัดองค์การบริหารจังหวัดนันและรองปลัดมาร่วมงานกิจกรรมเราท่านผออุทิศหาสุรวงศ์
ครับนะครับผอท่องเที่ยวและกีฬา
ก็จะให้ความรู้ เกี่ยวกับภารกิจบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดีเด่นและผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับจำนวนภายในบูธนั้นมีอยู่สามศูนย์ด้วยกันก็เดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ว่านะครับนะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับภารกิจการจัดการขยะโครงการถังขยะ โครงการถังขยะเปียกลดโลก
ไม่ต้องกินยาเดี๋ยวหายเลยครับหมอขอบคุณมากนะครับผมถือว่าแข็งแรงนะ หายใจเย็นสบายเนาะ ขออนุญาตครับ